ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนรายการในเถงหักคอ และกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนรายการปลัดแรมโบ้เคียวมัน ผมมณฑลจาสุวรรณผู้ดำเนินรายการนำประสบการณ์ที่ทำมากับมือ แข่งขันกันเสนอความ จริงให้แก่ ประชาชน และถ้ามีประโยชน์รัฐบาลข้าราชการควรจะเอาไปปฏิบัติและก็ทำ เรื่องแรกครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ ต้องบอกตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์เกษียกรเพราะประเทศไทยมันชอบชี้หน้าว่าเดินไกล <laughs> อายุเท่าไร ผมบอกว่าดาวพอมึงไง เกิดพลอยประยุทธ์จันทร์โอชา ยศผมมาเป็นพันเอกก่อนประยุทธ์ พี่ไม้ลายมือได้รับรางวัลจากนายกรัฐมนตรีตั้งแต่อายุ32 33 ปีเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ พายุกาทูลพิบูลวิโซเวียต แก้ปัญหาป้องกันฟื้นฟูบูรณาตามพระราชบัญญัติป้องกันภัยพลเรือน 2522 เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครบวงจร ทำให้ประชาชนมีความทุกข์จากถูกถนัด <laughs> เนื้อกว่าผู้ว่าหมู่ป่านั้นมันไรก้อนตอมตุนตอมตุนคนไม่เชื่อ ไอ้บาลัดเดินใหญ่ยกห้างแล้วได้พวกนายชวน <laughs> ห้างพี่นะกูเป็นคนไม่ใช่กูเป็นบ้าไอ้ยกห้าง ขี้ก็ต้องหนังยอง ยืนไม่ใช่ขี้ออก เป็น ผู้บัญชาการเหตุการณ์พายุเกจังหวัดชุมพร ไอ้กระทรวงมหาดไทยพวกป่าโยมไอ้พวกนี้พวกสิ่งดำจุฬามันก็มันใจ เป็นปลัดกระทรวงอธิบดีนายกรัฐมนตรียอผมไม่ใช่เป็นนายอำเภอตัวจริงนะเป็นนายอำเภอตำบลนะตอนนั้นนะ นายอเนกสิทธิประสาทอธิบดีกรมการปกครองเห็นฝีไม้ลายมือก็ดึงไปช่วย ให้เป็นนายอำเภอพิเศษไปเลย <laughs> ไอ้พวกนายอำเภอที่เข้าโรงเรียนหลอกคอซอบัง ไปจ่ายขารถวอลโว่บัง มันมานอนกันผ่านนี่ดูว่าชุมพร18 คนครับ นอนแจ้งดอไปใหญ่ทำไรเป็น <laughs> อยู่ๆผม เป็นหัวหน้าเมืองป่าตองอยู่ได้รับโทรศัพท์จากกระทรวงมหาดไทยด่วน ให้นายอำเภอมณฑลไปทำงานที่จังหวัดชุมพรภายใน วันนี้ว่า แล้วผมไปเปลือทาน <laughs> ปลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งราชการด่วน ระบุชื่อเลยนะ ผมก็แค่ไปครับแต่ดีก็รถราก็ไม่มีไปเฉือรถเขากันหนึ่งรถปิกอัพ เขาให้เฉือไปต่างกับมาไม้ ก็ไปวางแผนแหละครับ ทีนี้ ได้รับการต้อนรับอย่าง สหบาท่าเลยไอ้พวกนายอำเภอ18 คนมันนอนย่ำเคยอยู่ ทีนี้ผมเข้าไปมันก็ว่ามาทำพี่ได้แล้วไอ้ทนมึง ผมก็แกล้งทำเฉยๆ ก็ใจสมองคิด แล้วก็ในที่สุดแก้ปัญหาได้หมด พลเอกชาญชัยจุลวรรณนายกรัฐมนตรีชมเชยเลย แกเหลืองคนจะเผาท่าลากลางหยุดถนน หยุดรถไฟรถยนต์ชนรัฐบาลผม เข้าไปรวมมือวางแผนแก้ไขกับผู้ว่าสุชาติพงษ์เนื้อ เรียบร้อยหมดนะครับท่านที่เคารพ นี่คือคน ที่มาพูดได้เลยพยานมี ไอ้ลูกผู้ว่าลูกรองผู้ว่าทุกวันมันเดี๋ยวอยู่ตามเขตต่างๆมันก็พอรู้เรื่องมั้งเลยเรื่องพอมัน ทีนี้ผมก็เข้าไปแก้ไขปัญหา ด้วยวิชาของนักการปกครอง ป้องกันฟื้นฟูบูรณะปฏิบัติการจิตวิทยามวลชนคนเวลามันเกิดภัยพิบัตินี่มันเสียขวัญ อย่างวันนี้ครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเสียขวัญหมดแล้ว พบไปลาดแต่ว่าแม่ค้าบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วท่านปลัด ได้รู้จักกันแล้ว เพราะมันไม่มีวัตถุดิบ ที่จะส่งตลาดแล้วและอย่างแม่ค้าไม่มีตังค์ ล็อกดาวน์พี่ได้ล็อกมาลอด แล้วมันเอาตังค์มาจากไหน เวลาซื้อของค่ายของตลาดนัด ไข่เป็ดไข่ไก่เสื้อผ้ามันต้องเอาตังค์สดไปซื้อมันไม่มี แม่ค้าไทยส่วนใหญ่กูนอกระบบ ไอ้พวกประยุทธ์พวกทหารหัวเกี้ยงไม่ใช่มันรู้เรื่องมันกินแต่เงินเดือนนี่ ไม่มีเงินในระบบ ตอนนี้ไม่มีเงินในระบบนะครับท่านที่เคารพครับ แม่ค้าพอค่ายก็เลยบอกหมดใจแล้วนอนบ้านว่า รัฐบาลวันวันก็ออกข้อกำหนดประกาศคณะปฏิวัติพิเศษ ไอ้พวกครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยเรียนนิติศาสตร์กับเรือกันอยู่วันแล้วเดี๋ยวเขียนทฤษฎียาวเปื่อย ข้อกำหนดมันออกมาจากพระราชกำหนดฉุกเฉิน ซึ่งบังคับใช้สมัยยุคทักษิณและพลาด น่าจะเลิกไปได้แล้ว2528วันเกี่ยวเลย มันต้องออกพระราชกำหนด วิบัติแห่งชาติปี 2563 นั่น คณะรัฐมนตรีออกใจเลยแล้วก็ไปข้ออนุมัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบัน มาตรา172เขาเขียนไว้ชัดเลย ขั้นตอนการออกพระราชกำหนดเมื่อคณะรัฐมนตรีใช้ไปแล้วก็หนีเปิดสภาในชวนหลีกภัยพลเพชรวิจิตรจุลชัย เสร็จแล้วก็ อภิปรายกันอย่างกว้างๆ เพราะเป็นกฎหมายการเงินเนื่องจากพอออกพระราชกำหนดแล้วมันต้องออก เงินกู้ ซ่อวอโหมกระทันหัน นักวิชาการกับโหมขี้เม่นกับทันทีก็เราไม่เข้าใจประเด็นที่ผมพูดนี่มันว่าแล้วปลัดพูดอะไรผมไม่เข้าใจเพราะว่าแล้วมึงโมเองนะ พระราชกำหนดการบริหารราชการในสภาวะการฉุกเฉินนั้นมันเป็นเรื่องของการสงครามการอะไรที่มันไม่ควรจะใช้ไปแล้ว นายสมัครทุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชกำหนดดังกล่าวนี้ตักสิ้นกระจายแต่ทหารไม่ทำพ่อบทบไม่ทำแม่ทัพประยุทธ์ไม่ทำ ทำไรไม่ได้ เดี๋ยววิ่งนี่จุกตูดอยู่แล้วนายกรัฐมนตรีสมัครเข้าทำงานในทำเนียบรัฐบาลก็ไม่ได้พวกพันธมิตรไปปลูกข้าวปลูกหญ้าเลี้ยงปลาโด ไปแอบเอากันบนตึกบัญชาการ น้องในคลุบไปหมดเลย193 วันพระราชกำหนดฉุกเฉินทำได้ไม่ใช่ได้ คนไทยลืมไหมได้โอ้ วันนี้เรามีรัฐธรรมนูญปี 2560 เพราะฉะนั้นพระราชกำหนดวิบัติแห่งชาติพระราชกำหนดหายนะภัยแห่งชาติพระราชกำหนดฉุกเฉินแห่งชาติเมื่อเครียดมาดีว่านายกรัฐมนตรีรัฐบาลท่านไม่ครบ <laughs> แล้วก็ออกมาข้ออนุมัติสภาสภาก็ยกมือให้นี่ไม่จะได้ข้อเลยไม่มีเลยจ่ายเลยครับแล้วก็อ้างว่า อนุมัติแล้วอนุมัติที่ไหนอ่ะ นี่คือเรื่องใหญ่นะ นักกฎหมายใช่ไม่รู้เลยไปเครียดอะไรไม่รู้ นักข้าวซื่อมวลชนพอตัวเองทุกตบบอกหูก็บาง ตกใจ เรากำลังถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ สื่อสารมวลชนหือมือมึงอะไรละเมิด จรรยาบรรณตั้งแต่แบบกปปสกปทดกวีเดี่ยวขี้ในกระทรวงมหาดไทย ไอ้สื่อมวลชนสกปรกนรกนายกสมาคมแม้แต่ไทยรัฐหรือว่าไอ้น้องๆนี่ผมรู้จักมันได้รางวัลจากคณะปฏิวัติเป็นไปเป็นสปทบุญเหลืออย่างใหญ่ก็ได้เป็น <laughs> ได้เงินเดือน เขาเรียกว่าเขาให้อาหารมาเลยไปกินกันใหญ่ นั่นทรยศทางเพศพวกพี่กัน นี่คือเรื่องจริงที่คนไทยมันไม่พูดกัน เพราะฉะนั้นข้อกำหนดตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ 15/2545 มันไม่สามารถมีสักเนื้อพระราชบัญญัติ ไม่สามารถมีสักเนื้อรัฐธรรมนูญได้ สรุปความก็คือข้อกำหนดที่ออกมาใช้บังคับตอนนี้มันใช้ไม่ได้สักเพลแหละ เพราะ มันละเมิดรัฐธรรมนูญ2560ไล่มาตรา ผมต้องตอกย้ำเป็นภาษาใต้ด้วยภาษากลางผู้เลว เห็นไหมครับท่านดีก็รบเพราะฉะนั้นเมื่อไม่แลกกันตรงนี้ หลักใหญ่ก็ไม่ได้พูดถึงมันก็เลยมาแก้ปืนรัฐบาลแก้ตัวไปเรื่อยไอ้ก็กำหนดผมออกไปนิดเดียวไม่ได้รังแกหรอกถ้าใครเป็นข่าวดีข่าวสรรเสริญข่าวสร้างสรรค์เราไม่ทำร้าย <laughs> ไม่ทำร้ายพี่ป้านมาแล้วนายกเส้นเองไม่ใช่ เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการกฎหมายไรไม่รู้ว่างนี้พลเอกประยุทธ์เซ็นเพน เซ็นแทนในหลวงก็ไล่ฉบับ คนไทยก็ไม่รู้ไอ้พวกจงรักภักดีก็ทำเฉย <laughs> พวกบูจำบูจำบูจำ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์วิกฤตในวันนี้เนี่ย พลาดเบอเริ่มเลยคือรัฐบาลประกาศอยู่เรื่อย เออาก็ล็อกดาวน์เออาก็จับประชาชน ขังเช่าเรือน โดยไม่มีแผน บูรณาเลย ผมในฐานะอดีตผู้บัญชาการเหตุการณ์นี้เสนอแล้วนะ ทีนี้คนไทยมันว่าใครก็ไม่รู้ไม่ดังเหมือนจตุพรพรหมพันธ์ไม่ดังเหมือนณัฐวุฒิใสยเกื้อนี่ไม่ดังเหมือนแรมบวมดร.เศรษฐทุนรุณชาติ ใครก็ไม่รู้คนไทยไม่จำได้มันจำได้อย่างเดียวตอนตายไอ้มันเห็นนะเขียนไปเดี๋ยวยิงตัวตายมันก็จบแล้วสืบนาคตเตียนคณากรเบียนชนะพอตายโอกได้ความแล้วไม่จำได้แล้ว จำไม่หม้อปลาโดนจำลุงพลโดน จำไม่แท็กซี่ ทรยศ มันก็เลยไม่สามารถจดจำในสิ่งที่มีประโยชน์ในการนำเสนอ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมยืนยันเลยคลิปเดิมมันผมเสนอไว้แล้ว การฉีดยาป้องกันนี่เขาเรียกการป้องกัน ก็ต้องออกรถแผนเคลื่อนที่แบบสมัยก่อนไปตามหมู่บ้านตำบล รถพยาบาลถือกันลุยกันพวกสาธารณสุขอุบาทได้เป็นตามบริษัทโตโยต้าเลยนะให้ดิ้นบนกันลุบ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  ก็ไปฉีดอย่าให้คนมาอ้อแออัดนี่พี่ได้บอกล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์อย่าประชุมเกิน5 คนแต่ว่าผมไปเห็นหน้าธนาคารมาทำพี่แล้วกันพันว่าคน ผมตามทำรายการ มันว่าจะมารับเงิน เยียวยา 3,000 บาทจากไอ้รัฐมนตรีแรงงานรู้จักจบคลินเพราะว่าบ้าแล้วนี่ ธนาคารห้ามเข้าเกิน5 คนนะคะ มันรออยู่ข้างนอกเป็นพัน โควิดเวน ผมไปเดอมอน ชั้น 4ฉีดยาป้องกันโควิดคนเต็มไปนอนขึ้นลิฟต์ เรียมหรือไม่นี่ถ้ามองมีไหมครับท่านผู้ฟัง ประกาศกทมห้าม กินอาหารร่วมกันเกิน2 คนใน1โต๊ะแล้วปิดชาติ เสร็จแล้วไปยื่นรอฉีดวัคซีนเป็นพัน ไม่ใช่แค่ท่าดีบางถืออย่างเดียวนะที่เดอะมงโดมอนที่ไหนแน่นเปรียหมดเพราะคนมันตื่นตกใจ ผมเสนอว่าถ้าข้อกำหนดใช้อำนาจจริงแบบคณะปฏิวัติพลเอกประยุทธ์ให้ประชาชนไปรับจ้างปลูกกล้วย ปลูกกัวมันลาปลูก ฝักแขวงแตงกวาขี้มินน้ำเต้า นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นผมทำมาแล้วนะไม่ก่อน แล้วคนไหนที่เป็นโควิดไม่ต้องไปนอนเหลืออยู่นอนเฉยคนนอนเฉยมันตายโอกพลเลย พาไปนิคม ให้มันไปวิ่งออกกำลังกายหรือเดินไปตากแดด ถ้ายังทำงานไว้ก็ทำไรก็แก๊กก็แก๊กไม่รู้ทำไรก็ห้าไอ้ได้มาปลูกไว้ก็ได้ว่านข้าวก็อย่างนี้วะ นิคมโควิด ตำบลละ 3,000 ราย หมู่บ้านละ 1,000 ราย ทำได้ไหมนายกคิดเป็นไหม วันวันหนึ่ง เราจะต้องจับม.112บ้าในเรื่องจับ นี่ถ้าทำนะป่านนี้นี่ผมเสนอตั้งแต่ปี 2563 นะเดือนเมษายนนะ ปลูกมันปลูกกล้วยนี่ไม่ใช่ปลูกยากที่ว่ามันนี่ป่าที่ไอ้พวกนายทุนอุบาทปลูกกันจังหวน รัฐบาลก็ไปจ้างเลยประกาศข้อกำหนดให้ที่ดินทุกแปลงเป็นที่ดินสำหรับป้องกันโควิด และเป็นรางวัลให้ประชาชนคนไปปลูกกันเลยคนละ1 ไร่หรือครึ่งไร่ หรือครอบครัวละ2 ไร่ มือไปทำไร่โขกนอกหน้าโขกนอกแมงไปทำเลย ทำได้เท่าไรเอาไปเลยรัฐบาลจ้างอีก คนละ1,000 บาทต่อวัน ชั่งน้ำหนักดินหรืออะไรก็หวาไปแล้ว เมื่อที่โครงการกสช.ทำได้ไหมแนวความคิดพวกนี้ ประเทศไทยมันดับเคยไอ้นั่งรื้อพิมพ์กับมันไม่เอาไปปาดหัวหรอก แต่เนื้อแต่ลุงพลมอบพระอาจารย์มืดปรีดถ้ารู้ความก็คือว่า จากวันนี้ไปจำคำผมไว้ เจตตัดจริงสิ่งที่ประชาชนต้องการคือข้าวสาร อาหารสด ผักยาไม่มีใครปลูกแล้วเพราะว่ารัฐบาลหรือให้คนกลัวโควิดให้นอนเหลือกันอยู่ว่านอนกันอย่างเดียวนอนทำปี้เฮ้ยมันดีตายอยู่แล้วมันไปทำไปได้เป็นประโยชน์อย่างผมนี่แขตายเลยอายุมากแล้ว แขจะคลิปแล้วก็ทำคลิปเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังมันก็ไม่กว้างไงคนไทยเรา ขอไปนอนบ้านพักคอยพี่ให้มึงคอยแล้วยับคอย ออกไปข้างนอกตากแดดตากอากาศศาลากลางอำเภอกรุงเทพถีตรงไหนมีไปจองอะไรก็ปลูกกันเลย ปักปลายแบบนักเรียนนั้น ในก็ออกข้อกำหนด ให้ประชาชนหยุดฟิตเนสหยุดหนวดแพทย์โบราณหยุดตัดผมแล้วอุบาทไม้นี่ผมไม่ได้ตัดแล้ว ก็เลยไปปลูกบนที่ดินทุกที no private property ในก็เลียนแบบจีนแดงเอาไว้ครบวงจร มันไม่อ่านลาวเลยสวัสดีครับ